เพราะว่าเกมนี้นี่สดมากๆเลยนะครับผม
ค่ะ
แล้วจะโหวตจากอะไรครับผม
ตรงนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตหนึ่งนาทีแนะนำตัวแล้วก็ให้ตบมือโหวตเลย
ครับผม
ใครเสียงตบมือดังที่สุดคนนั้นรับรางวัลไปเลยโอ้โหง่ายมากเลยค่ะแฟนคลับใครเยอะคนนั้น้ได้เลยค่ะอ่ะเริ่มทีละคนค่ะ
โอ นี่ นี่ถ้าขนาดนั้นเนี่ยทำไมเราไม่เอาเหรียญบาทมาปัดแปะเลยอะพี่ ให้ออกก้อยได้ไปเลยอย่างนี้อ่ะคนแรกเลยดีกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยแนะนำ
พร้อมค่ะ
present ดีกว่าว่าทำไมเราถึงคู่ควรกับโทรศัพท์เครื่องนี้เพราะอะไร
เออมาเลย
วันนี้สดมากเลยนะเนี่ย นะครับในฐานะนะครับที่เรามีโอกาสขึ้นมาคนสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เราก็จะไม่มีเวลาให้คุณคิด
ใช่มันเป็นสดมากเลยค่ะ
โอเคนะฮะ real นะฮะทำไมครับทำไมคุณถึงคู่ควรกับโทรศัพท์เรื่องนี้เพราะอะไรครับเชิญกลางเวทีเลยครับในการที่เดินสามวิคิดได้ครับผมอ่า
ค่ะ คนคนข้างหลังไม่ต้องคิดว่าจะใช้คำถามเดียวกันเราไม่ใช้คำถามเดียวกันค่ะ
ครับผม
ไม่งั้นคนแรกจะเสียเปรียบ
คำถามคำถามเดียวกันเลยครับผมโอ้คิดไม่ทันแล้วครับ
เอาละ ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพนีค่ะ ก็คิดว่าเหตุผลนะคะ สวยดูดี มีระดับเหมาะสมกับคุณค่ะ
เอ้
เออ
ย ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
อ่าโอเคพอประมาณหนึ่งเชิญค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้อีกหนึ่งรอบไงใจเย็นครับอย่าเพิ่งไปไหนนะ อ่าต่อเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อแอลวัชรยาพันมิตรค่ะ ทำไมถึงคู่ควรกับ ทำไมถึงคู่ควรกับของรางวัล
ครับ
เป็นเพราะว่าความหรูหราของชุด
อ่า
อ๋อคือจะบอกว่าชุดเราสวยเนี่ยมันแมทช์กับโทรศัพท์
อืม
อื มโอ้อย่างนี้ตูนตายแล้วชุดสุพรรณหงส์มาสมัยก่อนไม่มีด้วย
อ่าเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับน้องแอลหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไม่หมายถึงว่าให้คนให้ เอาวนเลยพี่เอาโอเคโอเคครับได้ได้ได้
หมดเลยใช่อ่ะ เชิญค่ะ
เอางี้ขออีกรอบน้องแอลครับอยู่ตรงกลางนี้นะครับ
ต่อไปค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแอลหน่อยค่ะ
อ่า
โอเคค่ะเชิญค่ะ
โอเคครับเชิญเลยครับน้อง
สวัสดีค่ะ ชื่อเบลค่ะ ก็ทำไมถึงได้
ไม่ใช่
ยังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้ค่ะใจเย็นค่ะยังไม่ได้ค่ะ
ไม่ยัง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  ทำไมเราถึงคู่ควรกับโทรศัพท์เรื่องนี้ครับ
เราถึงคู่ควร
ไม่
ใช่ค่ะ
ผม
คิดว่าได้แล้วไง
เอาคิดว่าได้แล้ว
ก็แต่งตัวมาเพื่อแบบงานนี้เพื่อสิ่งนี้เลยอะค่ะ เพื่อมารับรางวัลใช่ค่ะสีทอง
มาโดยเฉพาะ อ๋อแบ่งคนละครึ่งไหม
ใช่ แต่งตัวมาเข้ากับคอนเซ็ปต์
ได้ถ้าน้องได้แบ่งคนละครึ่งโอเคไหม
แบ่งคนละครึ่งกับพี่ค่ะ
ไม่
ใช่ครึ่งเครื่อง
อ๋อ
เอาครึ่งกลางนะไม่เอาครึ่งล่างนะครับเออ
โอเคได้ได้ได้
อันนี้อันนี้ไปจีบกันนอกรอบค่ะไปจีบกันนอกรอบอ๋อ
ไม่ได้จีบอยากได้โทรศัพท์
โอเคค่ะ
โอเคนะฮะก็คือเหตุผลนะฮะที่
ใส่ชุดมานี่ก็คือเพื่อจะมารับรางวัล
มารับรางวัลงานนี้เลยง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งรอบครับผม
โอเคค่ะส่งมอบไมค์เลยค่ะ
อ่า มาแล้วนะครับผมน้องสุพรรณหงส์ของเรานะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ tooktoon นะคะ ทำไมถึงจะต้องได้โทรศัพท์มือถือ Gold Elite นะคะ เพราะว่าวันนี้ tooktoon นะคะ สวยแตกต่างแบบผู้หญิงไทยค่ะ
มั่นมากนะฮะ
มัน โอเคค่ะ
ตอนแรก
เราเราเรา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเป็นเสียงปรบมือนะคะเสียงกรี๊ดไม่เอา
ตอนแรกเนี่ยที่เห็นแต่งชุดนี้มานึกว่าจะตอบว่าเออเหตุผลที่หนูบอกกับ iPhone รุ่นนี้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนมันยังไม่มีค่ะหนูอยากจะกลับยุคของหนูแล้วไปโชว์เพื่อนๆดูค่ะโอ้โหเสียใจมากที่ว่าคำตอบเป็นแบบนั้นไม่เป็นไรอ่ะใครอยากให้น้องตูนนะครับได้โทรศัพท์เครื่องนี้ไปขอเสียงหน่อยเร็ว
อ๋อ อ่ะ ขอเสียง
โอ้โห มึงคุ้มค่าชุดแล้วครับน้องครับ
อ่า น่าจะคุ้มค่าชุดอะไรอย่างงี้อ่ะคนสุดท้ายค่ะ
มาถึงคนสุดท้ายนะครับ น้องนุ่นนะ ใครเหยียบเท้าครับน้อง
เสียงเสียงเสียงกรี๊ดไม่เอานะคะเสียงกรี๊ดไม่เอาอ่า
อ่า
สวัสดีค่ะนุ่นค่ะสุธิภาคุณยาวีค่ะ ค่ะก็
ตรงกลางครับตรงกลาง
ครับผม
พูดให้เหมือนตอนที่เราทำงานด้วยกันครับนุ่นครับ
ได้พี่
โอ้โห
อ่า
มันเข้ากันจริงเลย
ก็ เอ่อทำไมถึงชอบโทรศัพท์รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ทำไมถึงอยากได้ ก็เพราะว่า
ทำไมเราถึงบอกกับโทรศัพท์รุ่น
ทำไมเราถึงชอบ
ไม่ทำไมเราถึงเหมาะกับโทรศัพท์รุ่นนี้
นี้ อ่า
ก็เพราะว่า Gold Elite เนี่ย คือเหมือนแบบถ้าเป็น iPhone ธรรมดา มันก็แบบมีที่แบบเยอะแยะไปหมดเลย
อ่า
เออแต่ถ้าเป็น Gold Elite รู้สึกว่ามัน เฮ้ยคือเครื่องเท่าไหร่อะแก
อ่า
เฮ้ยแต่แกซื้อเคสมาใส่หรือเปล่า
อ่า
ถูกปะ
เกลียดหน้ามึงมากเลยครับขออนุญาตหยาบคายนิดนึงนะครับ
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องนุ่นเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เอาละครับผมขออนุญาตหยาบคายนิดนึงนะครับและทำอะไรก็เกิดขึ้นกับผมเรียบร้อยนะครับพี่แซงครับเดี๋ยวผมให้พี่แซงเป็นคนตัดสินเลยดีกว่าครับผมนะฮะ
เชิญค่ะขอเชิญพี่แซงค่ะ
อ่าเชิญพี่แซงครับ ตอนแรกให้พี่เจนะพี่เจก็โยนให้พี่แซงนะครับ
ก็โยนกันไปโยนกันมานะคะ
สุดท้ายนะครับโยนให้ผมนะผมจะเก็บไว้ใช้เองนะฮะ
สุดท้ายโยนให้พิธีกรแล้วกันค่ะ โอเคค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะ ผมรบกวนทุกท่านนะครับมีส่วนร่วมร่วมกันนะฮะขอเสียงโหวตดีกว่านะฮะเอายกมือก็ได้นะครับ ขอเชิญน้องน้องอะไรนะฮะ
น้องนุ่นครับน้องนุ่น
น้องนุ่นเชิญครับ ใครคิดว่าน้องนุ่นคู่ควรยกมือหน่อยครับ
ชูมือครับนับครับกรรมการทุกคนนับครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหลิบสิบเอ็ดสิบสองนะฮะ อันนี้สิบสองครับมีไหมครับ สิบสามครับสองแขนครับสองแขนสิบสี่ไหมฮะไม่ฮะสิบสามนะฮะไม่คนละข้างสิบสี่แค่นี้นะฮะ
โอเค
ไม่ได้ประมูลค่ะ
สิบสี่มีใครมากกว่านี้ไหมครับมีไหมฮะอาตากล้องอีกเป็นสิบห้าครับมีไหมฮะมีไหมฮะ
<laughs>
มีไหมครับสิบห้าคนแล้วครับมีไหมครับ ไม่มีนะฮะเราจะนับหนึ่งถึงล้านนะครับอีกรอบนึงนะฮะมีไหมฮะ ไม่มีนะครับ เปลี่ยนสิบห้าแล้วสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อ่า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดค่ะ
ยกแล้วห้ามยกซ้ำนะครับ
ยกแล้วห้ามยกซ้ำนะคะงั้นไม่เอาอ่ะน้องหงงั้นไม่เอาค่ะ
ห้ามอะไรอากาศร้อน ไอ้นี่นี่ชักดาบบ่อยเราเนี่ย
งั้นก็คือสิบห้านะคะ
สิบห้า
สิบห้าเสียง
โอเคครับน้องนุ่นสิบห้าเสียงครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เสียงค่ะ ค่ะน้อง tooktoon นะคะ tooktoon ค่ะ
มาถึงน้องนะฮะน้องคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่า
ชุดก็ไม่ธรรมดาแล้ว
ใช่ว่าจะได้เท่าไหร่
โอเคค่ะขอ
ใครอยากให้น้องตุลชนะชูมือครับ โอ้โห
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยเยอะว่ะนับนับ
เออมันเยอะมากเลยอะค่ะ
โอเคโอเค โอเคครับเอามือลงได้ครับผม
อ่ะ งั้นรอคนต่อไปก่อนเผื่อแบบน้องประมาณประมาณ
ภาพมันเห็นภาพมันเห็น เอาแล้วนะฮะน้องๆนะครับที่แต่งตัวเพื่อของเราในงานวันนี้เลยนะครับ
ประมาณน้องอ่ะ น้อง
ใครอยากให้น้องคนนี้ได้โทรศัพท์เครื่องนี้ไป ชูมือเดี๋ยวนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห
อ่า
กเจ็ดแปดเก้าสิบ
ประมาณได้คือตอนนี้ tooktoon นำอยู่
โอเคครับ
อ่ะเชิญค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
น้องแอลค่ะเชิญค่ะ
ใคร
อยากให้น้องแอลได้ค่ะยกมือค่ะ
ชูมือครับ น้องแอลนะครับ โอ้โห
โอเคค่ะ
ชาวแก๊งน้องแอลอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม พี่บอกแล้วนะฮะงานนี้ถ้าจะมานะฮะต้องจ้างนามามาด้วยนะครับสิบห้าคนนะฮะเชิญคนสุดท้ายเลยครับนะฮะ
แล้วสุดท้ายค่ะ เพนนีใช่ไหมคะน้องเพนนี
อ่าเป็นคนขี้อายนิดนึงนะครับใครอยากให้คนขี้อายได้ไปขอเสียงหน่อยเร็วเฮ้ยไม่ใช่ขอยกมือยกมือไม่ขอเสียงเดียวเลยชูมือครับชูมือครับ
อ่า ขอยกมือค่ะ โอเคค่ะ
โอเคครับเป็นเอกฉันท์
มติเอกฉันท์ค่ะ
เป็นเอกฉันท์นะครับ
tooktoon ค่ะ
เอาขอเสียงตุ๊กๆหน่อยครับ ขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆเลยครับขอบคุณทั้งสี่ท่านมาก
เดี๋ยวขอเชิญนะคะมิส grand นะคะน้องบูธนะคะมาเป็นผู้เชิญรางวัลละกันค่ะ
ไม่มีอะไรมากตัวพี่ยืมมันเดียวพอผมจะหายไปเลย
เชิญค่ะพี่พี่เจต้องถือของมอบหรือเปล่าคะ
อ่ะเดี๋ยวน้องถ่ายรูปก่อนดีกว่าไหม
พี่เจอยู่ตรงกลางเลยค่ะอ่า
โอเคครับ
สรุปพี่เจได้ค่ะไม่ใช่
อ่าเชิญน้องน้องๆนะครับยืนถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะฮะ
ค่ะ
ครับครับ ด้านด้านนี้ก็ได้ครับ
น้องน้องบูธบอกว่าพี่เจรับของรางวัลสักทีค่ะแล้วก็มอบให้กับ
อ่าตรงนี้ก็ได้ อ่าโอเคโอเค
tooktoon นะคะ
อ่าถ่ายรูปครับ
โอเคค่ะ
นับหนึ่งสองสามเอาเปิดแฟลชให้ด้วยครับ โอเคแฟลชมาด้วยนะเปรี้ยวไปอีกนะฮะ มา
โอเคค่ะหูวันนี้นี่รางวัลออกไปสอง
อ่ะ
สองรางวัลเลยนะคะเนี่ย รางวัลใหญ่สองรางวัลเนาะ
โอ้
ค่ะ
โอ้โห
พี่แซงบอกว่าอีกสี่คนนะคะที่ไม่ได้รับรางวัลไปมีรางวัลเงินเงินเงินโอ้ยเพิ่มเลยค่ะ
มีรางวัลอื่นจะส่งให้ทั้งสี่คนเลย
ใช่ เป็นเงินสดค่ะ
เป็นเงินสด
เงินสดค่ะ
จำนวน
ไม่ทราบเหมือนกัน
อันนี้นะฮะส่งเลบัญชีมานะครับผมไอ้นุ่นทีนี้ขึ้นมานะไอ้นี่
จากใคร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แสบจริงๆขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีที่ชาร์จที่บ้านพี่มีเดี๋ยวพี่ขอยืมไปชาร์จเลย
โอ้โห
เดี๋ยวพี่เจอยู่ก่อนพี่เจอยู่ก่อน
อ่ะ พี่เจอยู่ก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปค่ะ
พี่เจอยู่ก่อน เปล่าครับผู้หญิงเยอะครับ ไอ้เจ๊นี่ผมอ่านไม่ได้
เยอะเลยอะมาเนี่ยเยอะเลยอะ
ออลเล็กผู้ให้ระดับโลก